ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกกับคุณว่า ถ้าคุณกำลังเสียใจนะคะกำลังผิดหวังกำลังเศร้าใจกับเรื่องอะไรบางอย่างนะ สิ่งเหล่านี้มันกำลังจะผ่านไปแล้วค่ะ ช่วงเวลาแย่ๆเนี่ยมันกำลังจะผ่านไปละ มันเหมือนฝนนะคะ ฝนที่มันตกลงมา มันไม่มีที่ไหนที่ฝนจะตกไปตลอดแล้วมันไม่หยุดอะ ฝนตกลงมามันก็หยุด ก็เหมือนความเศร้าความเสียใจ เรื่องราวแย่ๆที่เราเจอ เดี๋ยวมันก็จะหายไป เมื่อไหร่นะคะที่ฝนมันหยุดตกนะ เมื่อไหร่ที่เราก้าวข้ามความผิดหวังความเสียใจนี้ไปได้อะ คุณก็จะเข้มแข็งขึ้น เหมือนคุณ level up อะค่ะ เหมือนคุณมีภูมิต้านทานกับเรื่องแย่ๆที่คุณเคยเจอมาแล้วอะนะ ช่วงนี้เออโชคลาภเด่นนะ การลงทุนเด่น ใครเสี่ยใครเป็นสายเสี่ยงโชคก็ลองดูนะคะ การลงทุนก็จะมีผลมีกำไรเติบโตนะ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณจะต้องเจอเรื่องแย่ๆมาก่อนนะคะ ผิดหวังเสียใจอะไรบางอย่างมาก่อนนะ ถึงจะมาเจอเรื่องที่มันดีๆนะคะ ในทุกๆช่วงเวลาของคุณนะคะ เวลาคุณเจอเรื่องแย่ๆ คุณก็ไม่ได้โดดเดี่ยวหรอกนะ คุณมีครอบครัวนะคะ มีครอบครัว มีเพื่อน มีคนที่คอยอยู่ข้างๆอ่ะ คอยให้กำลังใจคุณนะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว เดี๋ยวช่วงเวลาแย่ๆมันก็จะผ่านไปละเนาะ ช่วงนี้เวลาจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาความถูกต้องเป็นหลักนะ ตัดสินใจจากความถูกต้อง ไม่เอาถูกใจนะคะ คือมันเหมือนกับคุณเพิ่ง เพิ่งต้องเลือกอะไรบางอย่างอะ ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ก็นับถือคุณนะ นับถือคนที่ว่าคุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่านะคะ มันถึงแม้ว่าผลลัพธ์บางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณ อาจจะทำให้คุณเสียใจเสียน้ำตาบ้างนะคะ แต่หลังจากผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้วอะไรมันก็จะดีขึ้นนะ มีโอกาสได้ของขวัญ มีโอกาสได้กิฟต์อะไรที่มันเป็นแบบของมีค่าค่ะ จากคนใกล้ตัว จากมันเหมือนเป็นรางวัลที่เราได้ทำอะไรบางอย่างสำเร็จแล้วอะนะคะ แล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นเป็นรางวัลตอบแทนนะ สุขภาพ สุขภาพดูแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แข็งแรงดีนะ เออ ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปไหว้อากงนะ ไปไหว้เจ้าพ่อเฮงเจียขอพรท่านให้ท่านช่วยคุ้มครองเรานะคะ เรื่องอื่นดูแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากังวลสังคมที่อยู่ครอบครัวอะไรก็แฮปปี้ดีนะ สังคมที่คุณอยู่ตอนนี้ก็ดีรักกันไม่มีปัญหาอะไร หลักๆแล้วโอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ